ห้าทักษะยิ่งฝึกทำยิ่งรวย ความรวยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าวันนี้เนี่ยเรามีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ แต่การรวยเนี่ยค่ะ มันหมายความว่าเราสามารถที่จะสร้างเม็ดเงินเนี่ยเข้าในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในแต่ละวันเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ห้าทักษะที่คุณยิ่งทำยิ่งรวยแน่นอน ทักษะแรกเลยค่ะ คือสภาวะอารมณ์ คุณจะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ถ้าคุณนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจ ยิ่งธุรกิจของคุณเนี่ยใหญ่ขนาดไหน มันจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาให้คุณเนี่ยทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเจ้าของธุรกิจทุกคนเนี่ยค่ะต้องควบคุมอารมณ์ได้ ไม่ให้อารมณ์โมโห ไม่ให้อารมณ์หงุดหงิดเนี่ยและไหลตามอยู่กับพลังงานอย่างนั้นทั้งวันจำไว้เลยนะคะ พลังงานเท่ากับพลังเงิน ยิ่งพลังงานคุณเยอะ พลังงานบวกคุณมากเท่าไหร่ พลังเงินของคุณยิ่งไหลหลั่งไหลเข้ามามากเท่านั้นค่ะ ข้อที่สองเลยนะคะ ทักษะในเรื่องของการควบคุมเวลาค่ะ คุณเคยได้ยินทฤษฎี แปดสิบ ยี่สิบ ไหมคะ การลงมือทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิธีการคิดคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าของธุรกิจหลายคนนะคะ ตกม้าตายค่ะ เวลาที่ทำธุรกิจเนี่ยไปอยู่กับการลงมือทำอย่างเดียวอย่างเดียวเลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมีเวลามานั่งคิดอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วนะคะ เจ้าของธุรกิจเนี่ยค่ะ คุณแบ่งงานให้ลูกน้องคุณทำเลยค่ะ คุณทำเนี่ยคุณลงแรงอยู่แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และที่เหลือนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเอาเวลาตรงนี้มาฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาว่าจะทำอย่างไร ให้บริษัทเนี่ยมียอดเงินหลั่งไหลเข้าได้ทุกวันทุกวันทุกวันเพิ่มเงินเข้ามากขึ้น และทักษะที่สามเลยนะคะ ทักษะในเรื่องของการพูดค่ะ การพูดเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญมากๆ เพราะว่าเราจะต้องพูดกับลูกค้า เราจะต้องพูดกับทีมงาน พูดออกหน้ากล้อง หรือเวลาที่เราเนี่ยออกไป present งานอยู่บนเวที ออก present งานโปรเจกต์ใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ท่านมีเคล็ดลับง่ายๆ วิธีการพูดอย่างไรนะคะ ให้เงินหลั่งไหลเข้ามาก็คือพูดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งที่เกิดประโยชน์ คนที่เขาฟังเราแล้วเนี่ย เขาสามารถนำสิ่งที่เราพูดเนี่ยไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้น เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาได้ ถ้าทุกคำพูดของคุณเนี่ยพูดออกมาแบบนี้นะคะ คนที่เขาฟังอ่ะ เขาจะรักและศรัทธาในตัวคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขารักและศรัทธาในตัวคุณ เขาจะมีความเชื่อในตัวคุณ เขาจะยอมจ่ายเงินให้กับคุณแบบง่ายๆค่ะ และทักษะที่สี่เลยนะคะ ทักษะในเรื่องของการเขียนค่ะ การเขียนเนี่ยไม่ว่าเราจะขายของนะคะ เราก็ต้องเขียนคำโฆษณา แจกใบปลิว เขียนคำ close sale หรือแม้กระทั่งการที่เขียนคอนเทนต์ในโลกออนไลน์ เราก็ต้องเขียนค่ะ แล้วหัวใจสำคัญเลยนะคะ เขียนเรื่องเล่า เขียนเรื่องราวของตัวเอง เล่าเรื่องให้เป็นนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้ คนเนี่ยเกิดความกระตุ้นเย้ายวนอยากได้นะคะ อยากได้ของของคุณ อยากซื้อของของคุณทำไมเขาต้องซื้อของของคุณด้วย ตรงสิ่งนี้คุณจะต้องมีทักษะในเรื่องของการเขียนการเล่าเรื่อง และทักษะที่ห้าเลยนะคะ ทักษะในเรื่องของการตลาดค่ะ ต่อให้คุณนวดหน้าเป็น ต่อให้คุณขายเก่ง แต่ถ้าคุณทำการตลาดไม่ได้มันก็ไม่สามารถที่จะสร้างรายรับหลั่งไหลเข้ามาให้คุณได้กับทุกวัน เพราะว่าคุณจะไปมัวนวดหน้าแล้วบอกให้ลูกค้ารอบอกปากต่อปากไม่ทันกินค่ะในยุคนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ทักษะที่ห้า การทำออนไลน์เป็นหัวใจสำคัญมาก ทุกคนจะรู้เลยว่าในยุคนี้การตลาดที่ดีที่สุดและสร้างรายรับสร้างเงินได้เร็วที่สุด คือการทำการตลาดในออนไลน์ค่ะ วันนี้ธัญไม่ได้สอนเคล็ดลับนะคะ แค่วิธีการนวดยกกระชับปรับรูปหน้า แต่ธัญสอนวิธีการทำธุรกิจนวดหน้าทำอย่างไรให้ได้เงินทำอย่างไรลงทุนอย่างไรให้สร้างกำไรได้อย่างรวดเร็วนะคะ อย่าลืมกดติดตามธัญนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคนิคดีๆที่ทำให้คุณสวยและรวยขึ้นจากธุรกิจความงามค่ะ ธัญญาณีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ